ตำนานกรุพระถ้ำหมื่นยมนะครับหรือกรุเขาเบนนะครับ มีกี่พิมพ์พี่
มีอยู่สองพิมพ์ครับ พิมพ์ซุ้มประตูจีนกับพิมพ์ลูกเนียงครับผม
กาพิมพ์ลูกเนียงนี้ค่อนข้างจะหายากครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกพิมพ์ซุ้มประตูจีนนะครับ จุดใต้ของพิมพ์ซุ้มประตูจีนนะครับตรงไหนพี่ช่วยแนะนำไหมก็ทีครับ
จะมีเส้นอยู่ ใต้ฐานนะครับ สามเส้น จะเห็นชัดเจนมากเลย
อ่าครับครับ
อ่าพระพิมพ์องค์พิมพ์พิมพ์พิมพ์นี้ต้องมีนะครับ แล้วก็ซุ้มยอด ซุ้มยอดด้านข้างจะเห็นได้ชัดยอดเล่มๆเราไปสังเกตได้เลยคือ ไม่ใช่แดงมันนิวมโนรานะครับยอดจะเล่มแล้วมีเส้นคอเส้นคออยู่สองสามเส้นตรงเนี้ย
อ่าครับ ใช่ใช่ครับ
อ่าซึ่งพระจะมีมิติมากๆเลยมีความลึกคม
คม
หน้านะครับด้านข้างจะหน้ามากๆเลย
เออหน้าหน้าครับ
อ่าปลาปลากุปลาเก้าปลาแก้นี่คือปลาโบราณนี่จะหน้า เละไอนะครับ
เหลือถึงเนื้อพี่เนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อเนี่ยที่สำคัญเลย เป็น ดินเผา อิฐโบราณเรามาเปรียบเทียบได้กับเพลงอิฐ
อ่า แต่เละนะ
ที่ว่าแต่เล็กขนาดโซกอ่ะ
กับ กับกับอ่า
อ่า จะมีความ หน้าแล้วก็ใช้ดินดินแดงนี่แหละครับดินดินบนโคเมตรนี่แหละเอาเอามาร้อนอ่าแล้วเกิด
เอามาร้อน
เนื้อสำคัญของ มวลสารที่ใช้อ่ะมันจะมีเม็ดเรอยู่เป็นจุดตายตัว
ไอเม็ดไอนิ่มผีกับซ้ำไอเม็ดดำๆนี่
ละ ครับนี่นี่นี่ภาษากลางนะเขาเรียกเรมะข้ามแต่ภาษาใต้บ้านเราไม่รู้คือผมจะแนะนำให้คือ มันจะเป็นเม็ดเร ออกสีน้ำตาลไปถึงดำ อ่าผ่านกรรมวิธีการเผานะครับ อ่ามันเนื้อเนื้อมันจะออกส่วนแดงซึ่งปลาจำพวกนี้จะอยู่ในถ้ำ
อ๋อ
อ่าเนื้อความเป็นละเอียดของ อ่าหินปูน
หินปูนกับที่ข้างข้าว
หินปูนมันจะมีที่ข้างข้าวการจับท่มเชื้อราราดำอะไรแบบนี้
น้ำ ชื้นความชื้น
ครับซึ่งปลามีความหน้าถ้าเกิดแตกรานขึ้นมาจะว่า เผาไม่สุกซึ่งจะมีราดำอยู่ข้างใน
อ๋อเวลาซ่องไปเวลาซ่องในเนื้อ
อ่าเขา ครับ อ่าคนบ้านๆก็เรียกไส้ขนมเปล่าอยู่เมื่อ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 ปลาแตกบินขึ้นมาคือการเผาไม่สุกเท่านั้นเองครับคือจุดใต้ก็คือมีแค่เนี้ย
อ่า
มันจะไม่ยุ่งยากบนยอดเล่มนะครับมันจะมีกลีบอยู่สามกลีบ อ่าไม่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 เล่มทีเดียวมันจะมีแชกมาสามแชกอ่าบนบนยอดซุมนะครับอ่าสังเกตดีๆ คอยศึกษานะครับก็
ถึงมีปลอมไหมพี่
ร่มอยู่เยอะเลยครับแต่ว่าพิมพ์คมชัดมันไม่ได้
อ่านะครับ
อ่า อ่าถ้าถ้าการศึกษาเราต้องศึกษาใน พิมพ์มันก่อนประเดิมเลยประเดิมแรกคือแหล่พิมพ์ไม่เป็น ถ้าแหล่พิมพ์ไม่เป็นก็คือจบเลย
จบอ่าจบครับจบ
อ่า แล้วมาดูเนื้อ เนื้อเนื้อห้ามวลสารที่ว่ามันอยู่ในตัวพระนี่คือจุดตายของพระกุโคเมนเลยพี่ก็พอได้ ข้อมูลก็ แค่นี้ก็
ได้กันเลย
นะพอช่วยพอห้าม
ครับ
ครับ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปตำนานก้องกรุป่าเมืองยมนะครับที่ชี้จุดใต้นะครับในพระครุธรรมนะครับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรให้ท่านคอยติดตามนะครับ